สวัสดีครับผมโอ้วันนี้นะครับ ชุดเมรุของเราชุดใหญ่เลยครับผม2ชุด วันนี้เราจัดส่งที่ศรีสะเกษนะครับผมขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมว่าชุดเมรุของเรามีอะไรบ้างนะครับ ที่จะมอบให้กับลูกค้านะครับตามมาดูเลยครับผม อย่างแรกครับ ชุดประตูเรือนะครับผม นี้อยู่ใน1ชุดนะครับ พร้อมเหล็กรางเหล็กฉากนะครับผมข้างในมีตะแกรงและ ห่อคาถาเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วชุดสร้างนะครับผม ประกอบไปด้วยอะไรอิฐนะครับ มีอิฐเหลี่ยม อิฐเสี้ยวและอิฐลิ่มนะครับผมไว้บริการลูกค้าด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ และมีคอนกรีต ดิน และปูนทนไฟบริการลูกค้านะครับ ผมก่อสร้างเบ็ดเสร็จเลยครบวงจรเลยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับผม สั่งเมรุทุกครั้งนะครับ คิดถึงปฐมชัยโรงหล่อของเรานะครับ ผมยินดีให้บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย คลิปต่อไปนะครับ จะมีคลิปอะไรมาแนะนำลูกค้าแบบดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามอีกทีครับ ขอบคุณมากครับ